ขยับสับศอกขวาลูกนี้ไล่แขนจับในยัดเข่าซ้ายไล่แขนลูกนี้สับศอกซ้ายลูกนี้โอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊บตะคุณมวย Channel ครับอยู่กับผมแอดมินวังยามวยละหมาดก็จะพาแฟนๆมาชมคลิป recap คู่เอกนำรายการมวยไทยเจ็ดสีครับระหว่างตะวันฉายชอไทยเศรษฐ์กับทางด้านหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์มาดูว่าเกมจบลงแบบไหนจบลงอย่างไรไปติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เกมบนเวทียกที่สองครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์เท่ากันครับรูปร่างช่วงชกตะวันฉายได้เปรียบชัดเจนครับ หนึ่งล้านเล็กขยับเดินเบียดเข้าหาครับเตี้ยสั้นกว่าครับแต่ว่าได้ความหนาครับ มาดูว่าจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับคนให้คำตอบหนึ่งล้านเล็กก็คือตะวันฉายครับอุ้ยโบกศอกขวาครับแข้งขวาตามเข้าไปครับไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเปิดไว้ก่อนชกอยู่ที่ตะวันฉายครับได้เปรียบอยู่สองช่วงตัว ขยับเดินเข้าหาวางแข้งซ้ายครับตะวันฉายแข้งขวาคืนครับหนึ่งล้านเล็ก เบียดเข้าไปใกล้ๆพกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับ ได้มีโอกาสไปเช็คฟิตของเขาครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กและตะวันฉายครับ เบียดเข้าไป แข้งขวาครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับหนึ่งล้านเล็ก แม้จะเสียเปรียบรูปร่างครับแต่ว่าเดินเบียดเดินชนตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับนี่ครับถีบขวานำทางเข้าไปครับ หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ ตะวันฉายก็เหมือนเดิมครับตามเกมตามสไตล์ครับตั้งรับจังหวะสองมีแข้งซ้ายศอกซ้ายอันตรายครับนี่ครับแข้งซ้าย ขยับเดินวางแข้งขวาคืนยังติดบังครับหนึ่งล้านเล็ก ตะวันฉายครับหมุนอยู่ข้างเชือกข้างๆอุ้ยศอกขวาตรงนี้เฉียดไปครับ จับในครับตีกันไม่ได้กรรมการจะแยกทันทีครับช่วงยุค New Normal นี่ ต้องปรับแผนปรับเปลี่ยนการชกให้ไวครับทางด้านนักมวยที่เป็นมวยเข่าครับ มาดูว่าหนึ่งล้านเล็กครับมาชกแบบ ยุค New Normal ครับไม่มีผู้ชมจะชกแบบไหนครับ จะปรับเปลี่ยนการชกได้แค่ไหนครับนี่ครับแข้งซ้ายสับหน้าเข้าไปครับแข้งขวาขึ้นบนคืนเลยทันทีครับหนึ่งล้านเล็ก ขยับอุ้ยจิ้มขวาลูกนี้หน้าสั่นเหมือนกันครับตะวันฉาย ต่อยหมัดหนึ่งสองคืน มั่นใจครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กวางแข้งขวา ถีบขวาเบรกไว้ครับตะวันฉายขยับ วางแข้งซ้ายขยับสับศอกขวาลูกนี้ไล่แขนจับในยัดเข่าซ้ายไล่แขนลูกนี้สับศอกซ้ายลูกนี้โอ้โห โอ้โห เดินเพลินๆครับไล่แขนเพลินๆโดนศอกซ้ายเชี่ยเดียวฟังกรรมการนับเลยครับนี่ครับสีหน้าของนั้นเล็กบ่งบอกถึงอาการเซ็งครับแหมไปพลาดได้อย่างไรครับโอ้โห โดนไปหนึ่งนับแล้วครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเดินต่อแข้งขวา ต้องเรียกนับเรียกน็อกคืนให้ได้อุ้ยจิ้มหมัดขวาลูกนี้ครับหน้าหงายไปเลยครับทางด้านตะวันฉายครับจับในครับนี่ครับไม่ยอมเล่นด้วยครับตีกันเชียงดันออกมาครับขยับจิ้มเข่าจิ้มหมัดขวา ขยับเสียบเข่าขวาไปหน้านี่ครับตะวันฉายไม่ยอมแลกด้วยครับตีกันเชียงแล้วหมุนออกมาครับต่อยหมัดหนึ่งสอง หนึ่งล้านเล็กต้องเดินไวแล้วครับเสียไปหนึ่งนับครับตะวันฉายนี่คุมเกมคุมสไตล์อยู่หรือเปล่าครับแข้งขวาหมดยกที่สองครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ นี่ครับภาพช้ายกที่แล้วครับมาดูว่าโดนกันอย่างไรครับหนึ่งล้านเล็ก นี่ครับสับเชียลูกนี้ครับโอ้โหน้ำบานน้ำกระจายเลยครับหนึ่งล้านเล็กดูกันอีกมุมครับ หาจังหวะได้ดีมากครับหนึ่งล้านเล็กโดนเข้าไปครับ ตะวันฉายหาจังหวะได้ดีมากครับนี่ครับไล่แขนอยู่ครับ สับศอกขวาซ้ายบวกเลยครับ นี่ครับดูกันอีกทีครับ เชี้เข้าไปโอ้โหถึงกับต้องสุดลงไปฟังกรรมการนับแปดครับมาตามกันต่อบนเวทียกที่สามครับหนึ่งล้านเล็กไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับวางแข้งขวาขยับเดินต่อเนื่องครับนี่ครับหมุนออกข้างๆครับตะวันฉายไม่ยอมแลกไม่ยอมปะทะด้วยครับหนึ่งล้านเล็กรวบเอวได้บิดไม่ลงอุ้มทิ้งก็ยังไม่ลงครับแม่ใหญ่เหลือเกินครับ หนึ่งล้านเล็กพยายามจะบิดลงแต่ว่าไม่ไปเลยครับสับศอกขวา เดินเร็วขึ้นครับมีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วหนึ่งล้านเล็กขยับจิ้มโอ้ยจิ้มลำตัวลูกนี้ทำท่างอครับตะวันฉายหลังจากนั้นมาเป็นชุดๆเสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาเกี่ยวได้ครับยังโต้ไม่ได้ครับถีบขวาเบรกไว้จิ้มซ้ายหนึ่งล้านเล็กไม่สนใจเลยครับหวังเรียก เรียกแต้มเรียกนับคืนครับนี่ครับเดินเข้าไปจิ้มลำตัวขยับ ตั้งกำแพงไว้ครับ ยัดเข่าขวายัดเข่าขวาอีกทีครับบิดลูกนี้ไม่ลงครับบิดไม่ลงแล้วครับตะวันฉายแล้วก็โยนทิ้งเลยครับแม่โอ้จังหวะแรกตะวันฉายบิดไม่ลงครับหนึ่งล้านเล็กโชว์เลยครับอุ้มทิ้งลอยแล้วลิ้วปิวขึ้นฟ้าเลยครับทางด้านตะวันฉายตั้งเกมขึ้นมาใหม่ ดันและสับศอกขวา พยายามจะเรียกนับคืนให้ได้ครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กไม่สนใจแล้วครับถึงตัวตลอดเดินเสียบเข่าขวาโดนดันออกไปครับวางแข้งซ้ายแล้วตั้งกำแพงไว้ แล้วก็ถีบซ้ายไว้อีกทีครับเดินต่อครับ ขยับจิ้มลำตัว พยายามมีหมัดมาเสริมครับหนึ่งล้านเล็กแข้งซ้ายตะวันฉายงัดศอกซ้ายอีกทีรวบเอวได้ยัดเข่าขวาพยายามจะบิดครับไม่ลงครับยัดเข่าขวาครับอุ้มตีพอได้ครับลูกนี้คุณเข่าพลังมาจะยกไม่ลงครับลูกนี้แล้วก็ดันเข้าเชือกครับกรรมการดึงออกมากลางเวที ต้องบอกว่าหนึ่งล้านเล็กนี่เปิดเกมมีอะไรหมดแล้วครับใส่หมดแล้วครับ หวังเรียกนับเรียกแต้มเรียกคะแนนคืนครับนี่ครับโดนถีบซ้ายเบรกไว้ยังเดินต่อครับโดนแข้งซ้ายขยับจิ้มหมัดขวายัดเข่าซ้ายตั้งกำแพงไว้ครับตะวันฉายเสียบเข่าซ้าย ยังไม่ชัดเจนครับกรรมการก็แยกออกมากลางเวทีครับ เดินต่อครับหนึ่งล้านเล็กขยับฮุกซ้ายฮุกขวาแข้งซ้ายตั้งรับยังได้เหนียวแน่นมากครับทางด้านตะวันฉาย แต่ว่าจับในครับตีได้หรือเปล่าครับยังตีไม่ได้กรรมการก็จะแยกทันทีครับอย่างที่เรียนให้ทราบยุค New Normal ขยับเดินต่อครับหนึ่งล้านเล็ก ยังหาเป้าไม่เจอครับโดนวางแข้งซ้ายสับศอกขวา นี่ต้องชื่นชมทางด้านหนึ่งล้านเล็กครับวันนี้สู้ได้ดีมากครับแต่ว่าช่วงปลายยกที่สองไปพลาดครับโดนไปหนึ่งนับทำให้ยกนี้นี่ออกมาไล่เต็ม steam เลยครับนี่ครับแข้งขวาโหลูกนี้แก้ไม่ได้ครับ แล้วก็ถีบขวาเบรกไว้วางแข้งซ้ายเติมเข้าไปครับขยับแข้งซ้ายอีกทีแล้วก็หมุนออกข้างๆสับศอกซ้าย ขยับหมุนออกข้างๆครับมีหมัดหน้าคอยกระแทกรบกวนไว้ครับแล้วก็ถีบเบรกไว้ หนึ่งล้านเล็กพยายามจะเดินเต็มที่ครับนี่แต่ว่ายังจับคอหนึ่งทางด้านตะวันฉายไม่เจอครับ แล้วก็หมดยกที่สามครับโอ้โห นี่ครับมีตำหนิที่ใต้ตาด้านโหนกแก้มด้านขวาด้วยครับหนึ่งล้านเล็ก มาตามมาต่อเกมบนทียกที่สี่ครับ เหมือนเดิมครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กเดินเบียดเดินบุกเข้าหาหวังเรียกแต้มเรียกคะแนนคืนครับนี่ครับแข้งซ้ายแล้วก็ถีบเบรกไว้ตะวันฉายแหมจะขยับถีบสองชั้นครับแต่ว่าไม่มีจังหวะ หมุนออกมาตั้งรับครับหนึ่งล้านเล็กฮุกซ้าย เน้นไปที่หมัดขวาครับหนึ่งล้านเล็ก กะกดนับกดน็อกคืนมาครับเนี่ยแข้งซ้ายขึ้นบนตะวันฉายไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับมีศอกซ้ายงัดสวน หมุนออกข้างโยกหลบรวบเอวไว้ครับ กรรมการดันเข้าเชือกดึงออกมากลางเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่งล้านเล็กไม่สนใจครับเดินต่อครับความพยายามดีมากครับ ต้องชื่นชมเลยครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ นี่ครับวางแข้งซ้ายตะวันฉายล็อกแขนไว้ครับไม่ให้ทางด้านหนึ่งล้านเล็กออกอาวุธถนัดครับหนีบไว้เลยครับสับศอกขวาไม่ถึงครับแหมโดนเชือกครับแต่ว่าโดนไม่จังถ้าโดนจังนี่เชือกเวทีขาดแน่นอนครับแล้วก็โดนถีบซ้ายเบรกไว้ครับแข้งซ้ายไม่ถึงโดนแข้งขวาคืนครับเริ่มเตะได้ชัดๆบ้างครับหนึ่งล้านเล็กขยับเดินต่อครับแข้งซ้ายตะวันฉายจิ้มลำตัวหนึ่งสองขึ้นบนแล้วก็เขี่ยล่างลูกนี้เสียหลักเล็กน้อยครับหนึ่งล้านเล็ก ขยับเดินต่อครับถีบขวาเบรกไว้เจ้ากันตะวันฉาย ขยับวางแข้งซ้ายไม่ถึงแม่แข้งขวาคืนเฉียดไปครับหนึ่งล้านเล็กเดินต่อจิ้มลำตัวฮุกขึ้นซ้ายขึ้นบน ขีบคอลงมากดตั้งกำแพงกรรมการแย่ครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าเกมไม่นับนี่จะสนุกตื่นเต้นกว่านี้ครับแต่ว่าไปพลาดโดนนับก็ทำให้สถานการณ์นี้ไปไกลครับหนึ่งล้านเล็กก็พยายามจะไล่คืนครับแต่ว่าจะเป็นผลสำเร็จหรือเปล่าครับนี่ครับ ตะวันฉายเองก็ยัง ดูว่ายังสดชื่นอยู่ครับโชว์จังหวะลีลาสายตาวางแข้งซ้ายได้สวยๆครับ นี่ครับจับในก็ตีไม่ได้ครับทางด้านหนึ่งล้านเล็ก สู้ด้วยหัวใจจริงๆครับโดนถีบขวาเบรกไว้ขยับงัดศอกซ้ายยัดขวาคืน พยายามจะปั๊มในตีครับโดนบิดลูกนี้ ตีก็ตีไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันครับทางด้านหนึ่งล้านเล็ก ไม่พลาดโดนนับก่อนนี่ตาม สายตาที่แอดมินบางยามวยละหมาดคิดไว้ครับน่าจะดูเดือดกว่านี้ครับ เงียบดูช้าลงไปครับหนึ่งล้านเล็กโดนแข้งซ้ายตะวันฉายจิ้มหมัดซ้ายอีกทีแต่ว่าเจ้าตัวยังไม่ละความพยายามครับพยายามจะสับศอกขวาไม่ถึงครับลูกนี้วนออกมาได้ก่อนครับตะวันฉาย ขยับขยับไม่ได้จังหวะครับสับขาล่างเบาๆโยกหลอกแล้วถีบซ้ายเบรกไว้ นี่ครับโชว์เลยครับทางด้านซ้ายดาราครับตะวันฉายวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้ลูกนี้ ดูเหมือนจะคุมเกมแล้วครับตะวันฉาย หนึ่งล้านเล็กเองก็พยายามจะงัดหมัดงัดศอกมาใช้ครับแต่ว่าออกไปแล้วมันไม่เข้าเป้าครับมาตามมาต่อเกมบนเวทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับ เกมก็ยังเหมือนเดิมครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กเป็นฝ่ายเดินเบียดเข้าหาหวังเรียกแต้มเรียกนับเรียกคะแนนคืนครับ แต่ตะวันฉายเองก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับตีกรรเชียงวนถีบหนีวนไปรอบๆเวทีครับ ต้องชื่นชม จิตใจของหนึ่งล้านเล็กจริงๆครับ เดินเข้าไปนี่โดนหนักๆแต่ว่ายังไม่หยุดเดินครับ ด้วยจิตวิญญาณของนักสู้ครับนี่ครับต่อยหมัดขวาพลาดไปครับ สู้ด้วยหัวใจจริงๆครับ ตะวันฉายเองก็โชว์สายตาโชว์ฝีมือ โชว์ลูกแยบลูกถีบแล้วครับนี่ครับ ช้าลงไปเลยครับทางด้านหนึ่งล้านเล็ก ก็ทำเต็มที่แล้วครับไปพลาดโดนช่วงกลางยกที่สองครับ ทำให้บรรยากาศนี่มันไปไกลเกินที่จะไล่ทันครับหนึ่งล้านเล็ก เสียเปรียบรูปร่างด้วยครับนี่ครับจบยกที่ห้ายกสุดท้ายคือภาพที่สวยงามของวงการมวยไทยครับ สู้กันแทบตายครับปานจะฆ่ากันสุดท้าย ขอโทษเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันครับกรรมการรวบรวมใบคะแนน ใบที่สองครับ ใบที่สามไม่มีปัญหาครับชูมือให้ทางด้านตะวันฉายชอไทยเศษครับได้หนึ่งนับแล้วก็คุมสถานการณ์เอาชนะคะแนนหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ไปแบบขาดลอยครับย้ำแค้นเป็นหนที่สามหรือทำแฮตทริกไปครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป recap คู่เอกนำรายการมวยไทยเจ็ดสีคลิปนี้ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับแอดมินบางยาบนมาก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับขอขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ ฝากไว้ด้วยครับไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเบอร์หนึ่งของวงการมวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ